ลูกค้ามาตามสัญญา บอกแล้วว่าถ้ารับรถแล้วจะมาหาทันที เลือกใช้เป็นล้อลาย TC หนึ่งศูนย์ห้า XF สี NK DARK งาน NK โอบรัดด้วยยาง Bridgestone RE ศูนย์ศูนย์สี่ หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า อาร์ สิบห้า ส่วนล้อเดิมที่ออกมาจากศูนย์ก็รับ turn ครับ มาดูขั้นตอนการประกอบยางกันดีกว่าครับ เราใส่ใจ detail เล็กๆ น้อยๆทุกจุด ไม่ว่าจะเป็นการเติมลมปอน การถ่วงยาง รวมถึงการใส่ยางให้ตรง mark จุบลม ระหว่างขั้นตอนการประกอบยาง ทีมงานอีกหนึ่งชุดก็ทำการเตรียมพื้นผิวดุมให้เรียบร้อยพร้อมการใส่ hub link อันนี้เราแถมให้เลย หลังจากนั้นก็ทำการยกล้อใส่เข้าไปที่ตัวรถพร้อมกับการร้อยน็อตเข้าไปทีละตัวด้วยความละเมียดละไมสำหรับคันนี้ถ้าจัดทรงอีกนิดนึงนะ บอกเลยว่าโคตรหล่อยางเขาดูอวบอิ่มจริงๆนะก็ขออนุญาตติดสติ๊กเกอร์สักนิดนึงครับไปไหนมาไหนจะได้รู้ว่าพวกกัน ลูกค้าแจ้งว่าดูมาจากคลิป Facebook ก็รับของแถมไปเลยครับล้อยางมาแล้วเหลือจัดทรงอีกนิดนึงจริงๆครับสำหรับคันนี้เจอกันรอบหน้าครับ
และถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจจะเข้ามาใช้บริการที่ร้านนะครับ แคปจอคลิปนี้ไว้นะครับ และแจ้งทางร้านนะครับรับ